คืนนี้จะมาบอกเคล็ดลับความเนียนใสไร้ฝ้าของวัย ห้าสิบ นะคะ ใครมีวัยใกล้ๆเกดมาเลยค่ะ ห้ามพลาดค่ะ ข้อแรกนะคะที่เกดเนี่ยเจอมากับตัวเลยคือน้ำดื่มอย่าให้ขาด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดื่มน้ำน้อยจะรู้สึกเลยว่าผิวเราแห้ง ยิ่งวัย สี่สิบ บวกขึ้นไปนะคะ ผิวเราจะแห้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เนื่องจากว่าสูญเสียความชุ่มชื้น สูญเสียคอลลาเจน ถ้าเราดื่มน้ำไม่ถึงเสียเลยนะ ผิวเราจะแห้ง แต่เราลองปรับดูดื่มให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรค่ะ สักประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน สาม อาทิตย์เท่านั้น คุณลองสังเกตดูน่าจะไบรท์ขึ้นขาวขึ้น แล้วก็นิ่มขึ้นค่ะสองนะคะ ลดความเครียด เพราะว่าวัย สี่สิบ บวกก็จะมามาด้วยเนื่องจากฮอร์โมนด้วย บางคนก็จะเริ่มนอนไม่หลับ มีความเครียด มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ อันนี้ต้องปรับนะคะ ดูแลเรื่องของสุขภาพให้ดี แล้วก็จิตใจเราให้ดี นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ผิวเราก็จะใสได้ เนียนได้ แล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยด้วย สุดท้ายค่ะ ต้องบอกว่าจำเป็นมากๆ สำหรับวัยเราหรือว่าจริงๆแล้วเริ่มต้นตั้งแต่วัยรุ่นได้เลย ก็คือการทาครีมกันแดด อย่าปล่อยปละละเลยนะคะ เกดเจอมากับตัว ตอนวัยรุ่นไม่ค่อยได้ทาค่ะ หน้าคล้ำ ฝ้าก็ขึ้นกระก็ขึ้นง่าย อันนี้เลยเกดแนะนำนะคะ สำหรับใครที่ตามหาอยู่ว่าจะทากันแดดแบบที่ไม่มัน ไม่เหนียว ไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็เข้าได้ทุกสีผิว มีไหมไม่อุดตันผิวนี่เลยนะคะ เพราะเกดเองเจอมากับตัวว่า ถ้าเราทากันแดดแล้วมันมันอ่ะ มันย่อง เราก็จะไม่อยากจะทา แล้วก็ทาน้อยมากๆ การทาน้อยทำให้ฝ้าขึ้นได้ เพราะว่ากันแดดถ้าใช้ชนิดครีมต้องทาให้ถึง สอง ข้อนิ้วชี้ ถ้าทาน้อยเกินไปประสิทธิภาพในการกันแดด เอส พี เอฟ ไม่ถึงนะคะ นี่เลย อ่า ตัวนี้เนื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อ บี บี เป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า เมคอัพเบส หน้าใสและรองพื้นเกรดพรีเมียม นี่เลยนะคะ เกดจะ test ให้ดู ความเนียนของเขา ความปังของเขาลื่น อ่ะ นี่เลย อันนี้คือการทาทับเมคอัพนะคะ เพราะว่าเกดเองก็คือออกไปข้างนอกทั้งวันมาละ ไปส่งลูกชายคนเล็กกลับไปหอที่ลาดกระบังเรียบร้อย เราก็มาทากันแดดให้ดูค่ะ รอบดึก นี่เลยสำหรับใครที่ยังสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันทาทับได้ไหม มันเนียนไหม มันเข้าได้ทุกสีผิวหรือเปล่า ตัวนี้เข้าได้ทุกสีผิวเลยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นกระจ่างใสด้วย และพกออกไปข้างนอกเนี่ยทาซ้ำระหว่างวันได้ อ่า นี่เลย ต้องบอกว่ายังไงก็ตาม กันแดดถ้าคุณทาแล้วมันเหนอะเหนียวเหนียวคุณก็อยากจะเลิกใช้ แต่ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ซึมไวนี่เลย แห้งแล้วนะคะ แล้วก็ให้ความออร่ากระจ่างใสขึ้นอีก นี่เลยเป็นเบอร์เลย เบอร์สองเบอร์ขึ้นมาเลย และเวลาที่เราหน้าเรากระจ่างใสเราจะรู้สึกมั่นใจแต่งหน้าง่าย แล้วก็ถ่ายรูปขึ้นด้วยค่ะทำให้เราดูออร่านะคะ นี่เลยเป็นเคล็ดลับของเกดนะคะ ในการดูแลผิววัย ห้าสิบ อย่าลืมนะคะ น้ำดื่มสำคัญ ลดความเครียดและทาครีมกันแดด แต่ถ้าใครเป็นฝ้าไปแล้ว แนะนำนิดนึง บำรุงตัวนี้เด็ดมากๆ เกดจะใช้เช้าเย็นเลยกับเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ลดเม็ดสีเมลานิน ช่วยเติมน้ำให้ผิว ลดอาการแสบแดงเวลาออกแดด และลดริ้วรอยได้เป๊ะปังมากๆ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ กับ KETHY ค่ะ นี่เลยฝากอีกตัวหนึ่งกันแดดด้วยนะคะ ตัวนี้ เป๊ะมากๆค่ะ